มื้อนี้สิมาแกงเห็ดปวกกินพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้คือเห็ดปวก ซื้อมาเมื่อวานนี่มันก็อยากเฒ่าแล้วเนาะ บานแล้ว สิ่งที่ต้องแปลกๆ เข้ามาคืออีหลอกเนี่ย ลวกแล้วสุกแล้วบ่คันแล้ว พร้อมที่จะใส่กับแกงเห็ดปวกมื้อนี้แหละครับ ขาดบ่ได้ก็คือความส้ม อันนี้มื้อนี้โชคดีได้ใบส้มพอดี คือใบส้มป่อยบ่ แล้วก็ตามด้วยที่หอมหินๆ ก็คือผักอีตู่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีแกงเสร็จแล้วเฮามากินกันครับ พริกแห้งใส่หอมและตะไคร้นะครับ นี่ๆ เดี๋ยวรอสักพักให้มีกลิ่นหอม เราถึงจะใส่เห็ด ต้องใช้มือช่วยนะท่านผู้ชม ตอนซื้อมามันไม่บานอย่างนี้นะ เราเก็บไว้ค้างคืน อันนี้ วันนี้แกงเห็ดปวกใส่อีหลอก เขาเรียกว่าผักออบแอบหรือผักส้มพอดีนะครับเนี่ย ใส่ไปเป็นมัดเลย อีกสักพักเราถึงจะลงผักอีตู่บ้านเฮา กับมียอดผักเน่านิดหนึ่งนี่ฮะ ลงเป็นมัดไม่เป็นไรครับ มันเปรี้ยว พอเปรี้ยวแล้ว เครือมันเฮาก็เอาออก มันเปื่อยแล้วก็ตักก็เปื่อย อันนี้เปื่อยแล้ว นี่สุกพร้อมตักแล้วนะครับ นี่ครับ น่ากิน ตักคำจะดู โอ้ย นี่ครับ เห็ดปวกกำลังเป็นตากินครับ เดี๋ยวจะตักใส่จานแล้วนะครับ เป่าซะก่อนฮ้อนๆ พี่น้อง